ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิมจะต้องลงทะเบียนใหม่หรือไม่ สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับในประเด็นสงสัยของการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของอาคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามนะครับว่าผู้ที่เคยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วเนี่ยจะต้องลงทะเบียนใหม่หรือไม่ ในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับ คุณผู้ชมที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะต้องลงทะเบียนใหม่ด้วยนะครับในรอบนี้รวมถึงผู้ที่ไม่เคยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็ต้องลงทะเบียนในรอบนี้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมเนี่ยก็จะสิ้นสุดอายุ ในปีนี้แล้วนะครับ ก็คือสิ้นสุดโครงการนะครับ สำหรับการลงทะเบียนใหม่เนี่ยเขาจะตรวจสอบคุณสมบัติใหม่ทั้งหมดเลย ทั้งรายเดิมและรายใหม่ และเมื่อตรวจสอบคุณสมบัติผ่านแล้วนะครับ ในการ ใช้ ในการที่เราจะใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็จะใช้บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะครับ เพราะฉะนั้นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะไม่มีออกให้แล้วนะครับ เขาจะใช้บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดแทน เพราะฉะนั้นนะครับ วันที่ ห้า กันยายน ไปจนถึง สิบห้า ตุลาคมไปจนถึง สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ คุณผู้ชมทั้งคนเดิมที่เคยมีบัตรอยู่แล้ว และรายใหม่จะต้องลงทะเบียนใหม่นะ